กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะจ๊ะคุณแม่จ๋ากราบสวัสดีท่านผู้ชมนะจ๊ะท่านผู้ชมจ๋าพบกับไอ้กบอีกแล้วนะคะคุณแม่จ๋ากับช่องไอ้กบสล็อตนะจ๊ะคุณแม่จ๋าเจอกันทุกๆวันเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของทุกวันอีกแล้วนะจ๊ะคุณแม่จ๋าพบกับไอ้กบ อีกเช่นเคยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าขอจามนิดนึงนะ <laughs> ว้าย ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยจ้ารู้สึกว่า คันจมูกนิดหน่อยจ้ะคุณแม่จ๋านะ ไม่การเสียเวลาดีกว่าวันนี้ไอ้กบมาเล่นเกมสาวทำสาวทำให้ทุกคนได้ดูได้ชมกันนะจ๊ะคุณท่านผู้ชมจ้ะมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกปังแตกฉ่ำขนาดไหนนะจ๊ะกับสาวทำนะคะคุณแม่จ๋า วันนี้มีทุนอยู่ที่แปดร้อยสิบบาทแปดร้อยสิบบาทมาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่กันนะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันเลยจ้ะคุณแม่จ๋า bet เยอะๆไปเลย bet สิบบาทไปเลยจ้ะคุณแม่จ๋า auto สักสามสิบห้าสิบไปเลยห้าสิบ auto มาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกเท่าไหร่นะคะคุณแม่จ๋าโอ้โหจะ free game เลยหรือเปล่าโอ้โหแม่รอบแรกกดรอบเดียวนะคะคุณแม่จ๋า free game แล้วจ้ะคุณแม่จ๋าแล้วก็แตกอีกสี่สิบแปดบาทไปเลยจ้ะคุณแม่จ๋าสุดปังไปเลยจ้ะแม่แม่แค่คลิกเดียวเท่านั้นรอบเดียวเท่านั้น free game แตกเลยนะคะคุณแม่จ๋าสุดปังไปเลยจ้ะแม่หมุนฟรีสิบรอบมาแล้วคุณแม่จ๋า มาแล้วจ้ะคุณแม่จ๋า มา ลุ้นกันสิว่าฉันจะแตกปังแตกฉับกันโอ้โหหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทมาแล้วห้าสิบสองบาทมาห้าสิบสี่บาทมา เก้าสิบหกบาทมา สองร้อยเจ็ดสิบบาทมา ได้เงินรางวัลก้อนโตแล้วนะจ๊ะคุณแม่จ๋า มาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกปังแตกช้ำขนาดไหนนะคะคุณมาลุ้นกันเลยนะคะคุณแม่จ๋า ได้เงินรางวัล super mega อยู่ที่หกร้อยสามสิบหกบาทนะคะคุณแม่จ๋าแม่รอบแรกได้ฟรีเกมแล้วก็แตกโคตรเยอะโคตรฉ่ำไปเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าโอ้โหไม่คิดว่าจะแตกเยอะแตกฉ่ำขนาดนี้นะคุณแม่จ๋า โคตรสุดไปเลยจ้ะคุณแม่จ๋าโคตรสุดโคตรปังไปเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า มาลุ้นกันดีกว่าอีกสี่รอบมา มาลุ้นสี่เกมกันอีกสักรอบหนึ่งดีกว่าค่ะคุณแม่จ๋ามา มาจริงๆจ้ะคุณแม่จ๋าโคตรสุดโคตรปังไปเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าแต่ตอนนี้คนมาลุ้นเงินรางวัลก้อนโตของไอ้กบกันนะจ๊ะคุณแม่จ๋าได้สองร้อยยี่สิบสี่บาทนะคะคุณแม่จ๋าบวกเพิ่มฟรีเอหมดบวกเพิ่มอีกสิบรอบนะคะคุณแม่จ๋าเป็นสิบสี่รอบนั่นเองค่ะคุณแม่จ๋าสุดปังไปเลยจ้ะมาลุ้นกันอีกสักรอบหนึ่งสิโอ้โหถ้าได้อีกนะก็คือปังสุดๆเลยนะคุณแม่จ๋า ไม่มา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะจ๊ะคุณแม่จ๋าแค่นี้ก็เหลือเฟือละแต่ก็อยากให้มันแตกเยอะๆช่ำๆเลยนะคะคุณแม่จ๋าโอ้โหมาคูณสิบสองแล้วจ้ะคุณแม่จ๋า ได้หนึ่งร้อยสามสิบสองบาทแล้วจ้ะคุณแม่จ๋าเงินรางวัลก้อนโตดิฉันมาอีกแล้วค่ะคุณแม่จ๋าโคตรสุดบอกได้คำเดียวว่าโคตรสุดโคตรปัง ไม่คิดว่าจะแตกปังแตกช้ำขนาดนี้จ้ะได้สามร้อยเจ็ดสิบสองบาทจ้ะคุณแม่จ๋าสามร้อยเจ็ดสิบสองบาทไปเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า มาจ้ะคุณแม่จ๋า มา มาจ้ะคุณแม่จ๋า สี่รอบสุดท้ายมา สี่รอบสุดท้ายนี้จะขอแตกหรือเปล่า อือรู้สึกแตกแบบเยอะแบบช่ำจริงๆนะครับคุณแม่จ๋าแตกแบบเยอะแบบช่ำจริงๆนะครับคุณแม่จ๋า มาคูณยี่สิบแปดขนาดนี้จัดรอบสุดท้ายขอแตกแบบหนักๆได้หรือเปล่าอืม มาลุ้นกันสิว่าเงินรางวัลรวมดิฉันจะได้เท่าไหร่นะคะคุณแม่จ๋าได้หนึ่งร้อยหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทนะจ๊ะคุณแม่กับเงินรางวัลรวมของดิฉันนะคะคุณแม่จ๋ามายังไม่ทันได้แบบ ฝากช่องทางตัวเองเลยก็ฝากโอ้โหสองพันสองร้อยจ้ะคุณแม่จ๋าฉันจะได้ฝากหรือเปล่าเงินรางวัลก้อนโตแตกเมื่อกี้โคตรสุดบอกได้คำเดียวว่าโคตรสุดโคตรปังไปเลยจ้ะคุณแม่จ๋าไม่คิดว่าจะแตกเยอะขนาดนี้นะคะคุณแม่จ๋า โคตรสุดโคตรปังไปเลยนะคะคุณแม่จ๋า โอ้โหไม่คิดไม่ฝันว่าจะแตกเยอะ เมื่อกี้แตกดอกเดียวรู้เรื่องไปเลยค่ะคุณแม่จ๋าโคตรสุด ได้เงินรางวัล super mega อยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทนะจ๊ะคุณแม่แต่ดอกเดียวรู้เรื่องจ้ะคุณแปด แปดร้อยสิบบาทแตกไปแล้ว สี่พัน กว่าบาทนะคะคุณแม่จ๋าขอฝากช่องเลยนะคะคุณแม่จ๋าขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ไอ้กบคนนี้ด้วยนะคะคุณแม่จ๋ากดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องไอ้กบสล็อตด้วยนะคะคุณแม่จ๋าฝากเป็นกำลังใจให้ไอ้กบสล็อตคนนี้ด้วยนะคะคุณแม่จ๋ามา ลุ้นกันต่อนะคะแม่ลุ้นกันต่อนะคะคุณแม่จ๋าคลิปนี้นะคะสร้างมาเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะคะคุณแม่จ๋าเด็กคนไหนที่ต่ำกว่าสิบแปดปีไอ้กบไม่แนะนำให้ทำตามนะคะคุณแม่จ๋าไอ้กบไม่แนะนำให้ทำตามนะคะคุณแม่จ๋าดูเพื่อความสนุกความบันเทิงได้นะคะคุณแม่จ๋าแต่ไม่แนะนำให้ทำตามอย่างยิ่งนะจ๊ะคุณแม่จ๋ามา ลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกปังแตกช้ำขนาดไหนมาลุ้นกันเลยจ้ะคุณแม่จ๋า รอบนี้อีกสามสิบเอ็ดรอบนะจ๊ะคุณแม่จ๋าสามสิบรอบสุดท้ายจะแตกปังแตกช้ำหรือว่ามาลุ้นกันเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋า มา มาจากคุณแม่จ๋า สิบหกรอบนี้ขอแตกแบบปังๆซ้ำๆได้หรือเปล่า ขอแตกแบบปังๆซ้ำๆได้หรือเปล่าจากคุณแม่จ๋า มาดูหน่อยค่ะคุณแม่จ๋า มา มาจากคุณแม่จ๋า มาลุ้นกันอีกนะคะคุณแม่ว่าฉันจะแตกปังแตกช้ำขนาดไหนนะคะคุณแม่จ๋าที่เพิ่มเพราะโอ้โหเก้าสิบบาทมา มาลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อจากคุณแม่จ๋า มาจากคุณแม่จ๋า เก้ารอบสุดท้ายไม่เก้ารอบสุดท้ายเก้ารอบนี้ฉันจะแตกเท่าไหร่มาลุ้นกันเลยนะคะคุณแม่จ๋าคนไหนสนใจอยากเล่นเกมเหมือนไอ้กบนะจ๊ะแม่คนไหนสนใจอยากเล่นเกมเหมือนไอ้กบก็ใต้คอมเมนต์เลยนะคะคุณแม่จ๋าใต้คอมเมนต์เลยนะคะคุณแม่จ๋ามีเกมหลากหลายชนิดให้ทุกคนได้ลองเล่นให้ทุกคนได้ลองดูกันนะคะคุณแม่จ๋า บอกได้คำเดียวว่าแตกปังแตกฉ่ำแบบไม่มีสิ้นสุดไปเลยนะคะคุณแม่จ๋าบอกได้คำเดียวนะคะคุณแม่จ๋า แต่คลิปนี้บอกได้คำเดียวว่าฉันขอแตกแบบเยอะกว่านี้ได้หรือเปล่านะคะคุณแม่จ๋า มา คุณแปดร้อยสิบบาทแตกไปแล้ว สี่พัน กว่าบาทนะจ๊ะคุณแม่จ๋าขอ bet เยอะๆกว่านี้หน่อย bet สามสิบบาท auto สักสามสิบ auto มาลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกปังแตกจำขนาดไหนนะคะมาลุ้นกันเลยนะคะคุณแม่จ๋า คลิปนี้นะคะสร้างมาเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้นนะคะเด็กคนไหนที่ต่ำกว่าสิบแปดปีไอ้กบไม่แนะนำให้ทำตามนะคะคุณแม่จ๋าไอ้กบไม่แนะนำให้ทำตามนะจ๊ะแม่ ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงได้นะคะคุณแม่จ๋าเออ ลุยกันต่อลุยกันต่อนะจ๊ะคุณแม่จ๋า ลุยกันต่อเลยค่ะคุณแม่จ๋า สิบแปดรอบนี้ขอแตกแบบจำๆได้เลยป่ะ แตกแตกแบบจำๆได้เลยป่ะ ทุกคนค่ะผู้ติดตามไอ้กบได้แปดสิบแล้วนะคะคุณแม่จ๋าแปดสิบคนแล้วนะคะก็คือขอบคุณทุกคนมากที่แบบ กดติดตามแล้วกด subscribe ให้ไอ้กบคนนี้นะคะไอ้กบสัญญาว่าไอ้กบจะ ตั้งใจทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันทุกๆวันเลยนะคะคุณแม่จ๋า ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ไอ้กบคนนี้และขอบคุณที่เอ็นดูไอ้กบคนนี้ด้วยนะคะคุณแม่จ๋าขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณแม่จ๋า บอกได้คำเดียวว่าเราจะ หาแบบ เกมใหม่ๆให้ทุกคนได้ลองเล่นกันดูนะจ๊ะคุณแม่จ๋าเผื่ออะไรอะไรมันจะดีขึ้นนะคุณแม่จ๋าเออ มา ลุ้นกันสิว่าดิฉันจะแตกปังแตกช้ำขนาดไหนแต่ตอนนี้จะ free game เลยเปล่าขอ free game หน่อยเถอะไม่มา แต่ยังได้หนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทอยู่นะคะคุณแม่จ๋าหนึ่งร้อยยี่สิบสามบาทอยู่เด้อมา free game แล้วจ้ะคุณแม่จ๋าไม่ต้องลุ้นเลยจ้ะคุณแม่จ๋าโอ้โห รอบนี้ไม่ต้องลุ้นเลยจ้ะคุณแม่จ๋าหมุนฟรีสิบรอบมาแล้วจ้ะคุณแม่จ๋าหมุนฟรีสิบรอบมาแล้วจ้ะคุณแม่จ๋ามา รอบนี้ขอแตกปังปังปังช้ำๆได้เลยป่ะ แตกปังปังปังช้ำๆได้เลยป่ะคุณแม่จ๋าหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทกับคูณหกเนี่ยจ้ะคุณแม่จ๋ามาอีกเจ็ดรอบนี้ขอแตกแบบปังปังช้ำๆได้เลย หรือเปล่า มาจากคุณแม่จ๋า หกรอบสุดท้ายฉันจะขอแตกแบบช้ำๆได้เลยป่ะ มา สามรอบสองรอบ แล้วก็รอบสุดท้ายนะคะคุณแม่จ๋ามันเลยโอ้โหสองรอบสองร้อยสี่สิบบาท เก้าสิบบาทจากคุณแม่จากกับคูณสิบสองโอ้โหสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปดบาทเงินรางวัลไต่จากคุณแม่จ๋าโอ้โหโคตรสุด ฟรีเกมรอบนี้แตกโคตรสุดไปเลยนะจากคุณแม่จ๋าไม่คิดว่าจะแตกเยอะแตกฉ่ำขนาดนี้นะคะคุณแม่จ๋าบอกได้คำเดียวว่าแตกโคตรสุดโคตรปัง ไปเลยนะคะคุณแม่จ๋าโคตรสุดไปเลยค่ะ มาลุ้นกันสิว่าเงินรางวัล super mega ไอ้กบจะได้เท่าไหร่นะคุณแม่จ๋า ได้สี่พันสามร้อยห้าสิบบาทกับเงินรางวัล super mega นะคะคุณแม่จ๋าโอ้โหมารอบสุดท้ายคอแตกแบบหนักๆได้เลยป่ะ ได้สองร้อยแปดสิบแปดบาทจากคุณแม่จ๋า โคตรสุดมาลุ้นกันสิว่าเงินรางวัลรวมไอ้กบจะได้เท่าไหร่กันนะคะ ได้ สี่พันเก้าร้อยห้า บาทกับเงินรางวัลรวมของไอ้กบกันนะคะคุณแม่จ๋ามาลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อนะคุณแม่จ๋าว่า สามรอบนี้ฉันจะแตกเท่าไหร่นะจ๊ะมาลุ้นกันเลยนะคะคุณแม่จ๋ามา โอ้โหมาได้สิบสองบาทแตกอีกแล้วป่ะ เป็นกันยังไงกันบ้างคะคุณท่านผู้ชมจ๋า กับคลิปไอ้กบวันนี้นะคะบอกได้คำเดียวว่าแตกหนักแตกปังจริงๆแต่แม้คุณแปดร้อยสิบบาทแตกไปแล้ว แปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาทจุดห้าสิบสตางค์ไปเลยนะจ๊ะคุณแม่จ๋าโคตรสุดโคตรปังไปเลยนะคะไอ้กบว่าไอ้กบขอลาไปก่อนดีกว่านะคะคุณแม่จ๋าเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคุณแม่จ๋าก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ไอ้กบคนนี้ด้วยนะคะคุณแม่จ๋ากดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องไอ้กบสล็อตด้วยนะคะคุณแม่จ๋า ฝากเป็นกำลังใจให้ไอ้กบสล็อตคนนี้ด้วยนะคะคุณแม่จ๋าเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย